สวัสดีครับอยู่ผมนะครับช่างบล๊องทำรถฮอนด้าเนาะ ก็อันนี้เอางานมาให้ดูนะอันนี้ลูกค้าแจ้งว่าเปลี่ยนลูกรอก หรือน็อตลูกรอกขาดมาแล้ว2ครั้งนะครับ นี่เปลี่ยนขาดมาแล้ว2ครั้งนะนี่ผมรื้อเสร็จก็เอามาให้ดูเลยแล้วกันนะคือน็อตลูกรอกเนี่ยขาดมาแล้ว2ครั้งนะครับ นี่ ขาดเลยนะนี่ ตัวนี้ขาดเสร็จ วูดลูกรอกไม่ตายนะครับหมุนได้ปกตินะนี่ วูดลูกรอกก็ไม่ตายนะหมุนได้ปกติเลยนะครับ นี่ ได้ปกติเลยนะครับ งั้นเรามาดูกันนะ ให้สังเกตนะครับ นี่นะครับ คืออันนี้อยากจะแนะนำนิดนึง การที่เราจะ ทำเกลียวนะครับ ทำเกลียวหรือ ทำอะไรก็แล้วแต่สมมุติว่าเกิดการน็อตลูกรอกขาด ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะหา คนที่มีประสบการณ์นะในการทำเกลียวคนที่มีประสบการณ์คนที่มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นแบบนี้อันนี้เขาทำมา2ครั้งแล้ว ก็ขาดทั้ง2ครั้งนะครับอันนี้อาจจะยากด้วยนะ สำหรับการแก้ เพราะว่า1นะครับ center ไม่ได้นะครับก็คือ center ไม่ได้แล้วรูเนี่ยรูของแผลเนี่ยใหญ่ ใหญ่ใหญ่เพราะอะไรใหญ่เพราะว่าไปฝังเกลียวทองเหลืองนะครับพอฝังเกลียวทองเหลืองแล้วเกลียว center เนี่ยมันไม่ได้นะครับ อันเนี้ยผลเสียเนี่ยอาจจะต้องถึงขั้นเปลี่ยนเครื่องเลยนะทำไมถึงต้องเปลี่ยนเครื่องเพราะ เกลียวลูกรอกเนี่ยมันยึดกับเครื่องนะครับการจะทำอะไรหรืออะไรเนี่ยก็ศึกษาหรืออะไรนิดนึงนะครับก่อนที่จะ ตัดสินใจทำหรืออะไรแบบไหนนะ ก็อันนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้นิดนึงส่วนเรื่องการจะใส่รถลูกรอกหรืออะไรเนี่ย ทำไมถึงต้องใช้ช่างที่ชำนาญงานนะครับทำไม ผมแนะนำใช้ของแท้หรืออะไร การที่จะใส่เข้าไปเนี่ยก็ต้องขันปอนทุกครั้งนะครับทำไมถึงต้องปอนเพราะว่า ตัวน็อตเนี่ย เป็นเหล็กแล้วมีแมทติกเกลียวเนี่ย หรือเกลียวเนี่ยในการรับน้ำหนักเพราะว่าถ้าตัวนี้ถ้าขันตึงเกินไป หรือขันไม่แน่นเกินไปก็อาจจะทำให้น็อตขาดได้เพราะตัวนี้ต้องรับน้ำหนักนะครับแรงรั้งแรงดึงเวลาที่เครื่องทำงานเนาะ ฉะนั้นต้องขันน็อตจริงๆก็ถามว่าต้องขันทุกตัวไหมก็ทุกตัวนะก็ต้องทุกตัวนะครับเพราะว่าน็อตในรถทุกคันนะครับหรือทุกตัวเนี่ย จะมีปอนด์นะครับปอนด์มีกำลังของปอนด์เป็นนิวตันเมตร หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ใครจะใช้เป็นกิโลปอนด์แต่ผมก็ใช้เป็นนิวตันก็ใช้ทั้งสองอันละ ก็คือมันจะต้องมีนะครับ ในการขันปอนด์ เพื่อรับภาระน้ำหนักจากตัวเครื่องถ้าคุณไม่ปอนด์หรือปอนด์เกินหรือ overload เกินไปก็อาจจะทำให้ตัวน็อตเนี่ยขาดได้เกิดปัญหาได้นะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ ส่วนใครสงสัยหรือว่า มีข้อสงสัยอยากสอบถามหรืออะไรก็ inbox มาถามได้นะครับ อันนี้ขอบพระคุณนะครับผม